โอ้ โอ้ เอ้ยผ่านมาได้เบิ่งเอารถพี่น้อง
ยัง ไปฮอดยัง
จักไอ้ก่อนเอาใหม่เราอยู่ไสบ่
เช้าอยากเถอะ
ข่อยว่าพญใช่ตัวข่อยก็หักล่ะ
ล่มลุกคุกข้านกันมาเลยนี่มือนี่
เจ้ากันบ่ได้หน่อไม้เด้
เจ้า เจ้าต้มพวกข่อยมันบ่
คันบ่ได้มือนี่ ใช้จมตีนเขาตายแท้
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับผม
มื้อนี้เฮาสิไปหยัง
มือนี้เขาตั้งใจสิไปเก็บเห็ดกันนะครับ
เก็บหน่อไม้
บ่แม่นไปเอาหน่อไม้
ตาย
ลุงชายบอกว่ามีหน่อไม้
เออ
มีหน่อไม้อยู่ก่อนึง
อ๋อ
ดกดก
ดก
อิหยังดก
โน้ไม่ได้ดก
หน่อไม้ดก
หมอนมันหมอยดก
ลุงไส้ว่าสิพาไปเอาหน่อไม้มาต้มแล้วก็มาต้มกินกับตำบักหุ่ง
ใช่
แต่บ่รู้ว่าทางข้างหน้ามันจะเป็นจังไดเดี๋ยวเบิ่งรถทางข้างหน้าน่ะโอ้
บ่รู้ว่าสิได้หน่อไม้หรือได้ขั้นเบ็ดมากินนะครับ
ทางข้างหน้าหก
โอเคครับโอเคโอเค
รอบที่แล้วเราเอา กอไผ่มาให้หมู่กิน
เอากอไผ่ไม่หมูกินยำก็บ่ได้ ว่ามันเอาขั้นเบ็ดมาต้มสู่กันกิน
โอ้ยไอ้บ้าวันนี้ขอแก้มือหน่อย
เออวันนี้ขอแก้มือนะ
จังใดก็ได้แท้แน่นอน
เออ
โอเคไปเอาเดิน
ไปกันไปพาไปเจ้า
ไป
ไป
นี่เขาคิดว่าเขาสิได้บ่
เฮ้ยเจ้าว่ามันเป็นอะไรก็สิได้ตัวเจ้าว่าได้บ่หั่น
เอาไปซุปเนาะเอาไปซุปไหม
ใช่มันใจอย่าเพิ่งเอาออกไปซุปเอาไปต้มกินครับแก้วก่อนนี่
เอาตันเพื่อมันได้เขาก็ต้องคิดตัวว่าเขาจะเฮ็ดเมนูหยัง
เออ
โอ้ย
เอ๊ะเจ้าว่ามันมีอีหลีแม่นบ่
มันมีหลีเอาใช้ติดตัวอย่างใช้เอามาดูสิใจ
โอเค
รอบที่แล้วเคยไปจะถ่ายคลิป ไปฮอดพูดละเห็นกอไผ่แล้ว
ใช่
แต่เขาไม่ได้
ใช่
เป็นหยัง
มันหก
นี่เดี๋
ทั้งหกทั้งน้ำ
ยว ก่อไฟมันอยู่ฝั่งทางนั้นแต่เราต้องข้ามไปมองจังที่แหม
เออมันจะข้ามไปตัว
สะพานมันมีอยู่ตรงสะพานบางหันแต่มันเป็นพอไปฮอดบางหันสะพาน
มาฮอดล่ะ
มันบ่มีสะพานเชื่อมมันมีสะพานขาดอยู่
มันขาด เขาเจ้าก็คือบ่ให้ช่างมาเชื่อมให้ซั่น
เออ
เอ้า ช่างเขาบ่ว่างหรือเขาไปรับงานนอก
สร้างไปไส
ช่างหัวมันบ่
ช่างเขาไปรับงานนอก
ช่างหัวมัน
เฮ้ย
เขาบ่ว่าง
อันนี้นกมากินนั่น มาอีหยัง
เอ้ามาเดือ
ต้นโพตัวน่ะ
ต้นโพ
เอาต้นพ่อมาเดือบ่
มาเดือมา
อัน โอ้ยพี่น้องเอ้ยจนสิได้
อ๋อ
หน่อไม้กินตันไปฮอดบ่มีหน่อไม้ระวังโลดเด้อเจ้า
นี่
พออีเจียวแซ่ฟาดดากเจ้า
ใช่
ตันไปแล้วบ่มีหน่อไม้
ใช่บ่แน่ใจแต่ว่าใช่คิดว่าคันมันหกปานนี้คือบ่มีไผหมุนมาหาดอก
มีแต่พวกผีบ้า 3-4 คนนี่ล่ะมา
แม่น แต่คิดว่าจั่งซั่นแหละ
คนดีคนดีๆเขาบ่หมุนนี่
เขาบ่หมุนมาดอก
มีแต่พวกผีบ้าเนี่ยหมุนมา
เขาบ่หมุนมาดอก
อยู่ไสบ่ยังบ่เห็นอีก
กอไผ่เจ้าอยู่ไสข่อยยังบ่ทันเห็น
มันอยู่มุมนั่นเลย มันอยู่มุมนั่นเลย
มดแดงกับตัวบักเอ้าเมียน
เออ
ไปอ่ะมุมใด
นี่ละมุมนี่ละ
โอ้หมดแดงไหมมันจะตัวใหญ่ๆวะ
มุมไหน มุมไหนของเจ้า
เออมันคือกำแพง
อ้าวน้ำปักนิ้วน้ำปักมือ
เสียเขาก็เห็นเสีย
โอ้ข่อยสิบ่เชื่อเจ้าอีกแล้วเด้อบัดนี้
ภาพไปว่าอย่าง
ก็มาเอามาใหม่
อ๊าดหกกับหกเมื่อยกับเมื่อย
คนอยากฟังนี่หรือก็ไปเอาอยู่ตลาดเลย
บ่
ถ้าแม่นหูว่ามันอยู่ไกลปานนี้นะไปซื้อตลาดมันสิดีกว่า
โอ้มันมาเลยแล้ว
เออ
ซื้อตลาดว่าได้เมื่อยปานนี้ซ้ำ เมื่อยแต่เสียเงินซื่อ
ไหน
พูดมันอยู่มุมนี้
ๆอยู่มุมอีกแล้ว
เอาดิตีไปดิ
บุกไปเลย
จะไปเฮ็ดเสียมเฮียเด้อ
ถือกระตาเห็นแล้วเนี่ย
มากระตามา
เอา บุกไปเลย มันยากดอก
จับลงมันก็ติดแล้วเหรอเนาะ
ไม่อยากเป็นหนังคนมือจับไป
โอ้
เขาเอิ้นว่าเท้าย้อนเกิดโดนไม่ใช่
ไปก็ไปพี่
ไปพุ่นดูเดี๋ยวลองเรียงไล่ก่อน
อีกไก่ปะ
มันอยู่ข้างหน้านี่ใต้ต้นหอมใหญ่นี่
ข้างในอีกแล้ว ไปหัน
ใกล้หอมใหญ่นี่
ไปได้บ่นั่นทางนั้น
ฮะ
ไปได้บ่นั่น
ไปได้ต้องไปทางนี้แต่หมุนไปนี่พอได้
ไปยัง นี่มองนี่มันก็เป็นต้นไม้ไงล่ะนี่ ไปเลยนี่บูไปนี่
บุกเอาเลยเหรอ
เออ
อยากกินขนาดนั้นเลยเหรอวะ ฮะ
ไปขึ้นไปเบิ่งบูไปบนเลย
มากัน คันอยากกินขนาดนั้นมาเลย
เออ
หูจังสี่ใส่รถใส่รองเท้ามาแล้วนี่
จะบุกน้ำทางเอง
เกือบไปสิขาดนี่นี่
เอาเจ้า ได้เพิ่มมาบ่
โอ้ยพี่น้อง
เบิ่งรถ
ข่อยว่าไป
สวัสดีครับผม มื้อนี้เฮามาหาหน่อไม้กันในประพาสป่าคักๆเลย
แต่ เบิ่งสภาพแต่ละคน
มนแบบมาลุ่
ข่อยว่าไปยังใช่ตัวข่อยก็หักล่ะ
มลุกคุกคันกันมาเลยนี่มื้อนี้
เจ้าต้มพวก
เจ้าคันบ่ได้น้องใหม่ดิ
คันบ่ได้มื้อนี้
ข่อยมันบ่
ใช้จมตีนเขาตายแท้ ใช้กันสั้นส่วนเขามาแล้วใช้ตั้งแต่
ยางมาตั้งแต่พุ่นน่ะข่อยว่ามัน2 กิโลแล้วเด้
โอ้มันอยู่อยู่บ่
มันหาพุ่นแล้วมัน5 กิโล
2 ถึง 3 กิโลแล้วเด้ยางมันน่ะ
ย่างหมุนป่าหมุนดงมาอู้จัก
เบิ่งสภาพแต่ละคนโลด
บ่ เดี๋ยวคันไปฮอดจุดเป้าหมายแล้วใช้ใช้เบิ่งอีกรอบนึง
เออ
ข่อยย่านเราต้มพวกข่อยอยู่นี่
จมกองตีนแน่ลุงใจเดี๋ยวบ่มีทำไม
บ่ข่อย3 คนหมดเด้รวมทั้งตากล้องพร้อมเด้
โอ้ย กูตายดีบ่นะมื้อนี้
น้ำก็บ่ได้เอามาบ่คิดว่ามันสิเลิกปานนี้
เออ
เออน้ำก็บ่เอามาเพื่อขวดเว้ย
อู้ลึกอีหลีว่ะ ไปเข้าไปต่อ
ปกติ ใส่เข้ามาแต่
อีกคิดว่าอีกจังโล
นี่อีกนิดเดียวนี่
แต่ที่เฮาย่างมาเนี่ยก็3 โลแล้วเด้
แม่น
เออ
เมื่อยแห้ง
มันระยะทางประมาณ5 โล
5 โลเลยเหรอ
จากปากทางเขาเข้ามาหาจุดเป้าหมายเขาน่ะ
ปานอันไอ้ พวกนักฟุตบอลติดถ้ำเลย
ไอ้อันยัง
เขาเลิกกัก
อาคานามินะบ่
หมูน้อยนะ
เออกา
ไอ้
หมูปลาน่ะ
รมี
หมูป่าน่ะเอา
หมูป่า
อ้าวไปต่อไปไม่ใช่
ไปพ่อไปพ่อกลับออกไป
เริ่มหิวน้ำแล้วล่ะ
มันแย่เลยครับบ่เอาน้ำมากันจักขวดเลย
ขากลับนี่
แต่บ่เป็นหยัง สายเสียงไว้อยู่น้ำขังกำแพงอยู่
เพื่อน
เสียงหยัง
เสียงน้ำ
โอ
เฮ้ย้
ยเสียงน้ำ
อีหลี
แต่ปีพ่อสอบอกได้บุ
สายเข้ามาดูแล้ว
จักปีได้แล้วอ๋อไป
เฮ้ยเพราะแดดได้แบบนี้นี่
เบิ่งทางที่พวกผมจะไปอีกไปเลย
ไปปองนี่เลย
ฟาดน้ำบ่มีไหมมันตายน้ำมากัน
เฮ้ยจะไป ฟังนั่นนี่นี่นี่ ลงไปนี่
บ้ามันไปหมุนป้าจังเลยนี่มองมันไปยังไง
ไป ตามเขามา
ใช้เขามาดูตลาดจนเมื่อย
โอ้ โอ้
อย่างว่าถนนคือบ่พัฒนานะ
ถนนประมาณนั้นน่ะ
สิพัฒนาได้ผู้ใดสิมาย่างเนาะไม่ได้ดีพัฒนา
พี่มานั่งนี่
โอ้ย
เขาต้องหมุนเขาขอบไปหันบ่ได้หกเขาจูนบ่ไหว เขาต้องมาแบบนี้
พี่ขึ้นพี่
เขาจูนบ่ได้
ไปนี่ละไปนี่ละครับบ่มีนะเอามาหมุนมาโอ้ตาย
มาพักกัน
ทางแม่เดี๋ยวน้ำลุงชาย
นี่น้ำหรือเปล่า
น้ำบัก
นี่เนาะ
ขามเทศโอ้ยตาย
น้ำมันรีแมวเหรอ
บักกะเออโอ้ยน้ำ
อะไรเกาะ
มันมีแต่หมองนั้นล่ะ
ขามเทศ
เบิ้งกันนะ
เออบ่ใช่เฉย
แต่บ่ได้เฮ็ดเลย
เอามันหมุนไปยังไงล่ะ
อ่า
โอ้ตาย เออ โอ้
ไปหาไปเที่ยวในตลาดไปบ่ต้องหาดอกไป
มาเดี๋ยวมาฮอดแล้ว มาเร็วๆ
<laughs> พอดีละพอดีละเราลมเหมือนแปลนเบิดน่ะ
ไปฮอดพุ่นลุงชัยเดี๋ยวใกล้ฮอดแล้วทางพุ่นกับแปลนแล้ว
เออ
โอ้ยคือบ่เป็นหยังนั้นริมฟุตบาท
เจ้าเดี๋ยวพาบ่ก่อยมาฟุตบาทไปอีก
ไปยัง เด้ถนนเขาจี
มันบ่มีดอก
บ่มีจังไดก็ทอดมาเชื่อมกันหมด
เขาถอดคือใครดีวะ
โอ้พี่น้อง
บอกว่าอันตรายบ่
ทรหดอดทนอีหลี
เออ
ข้างหน้าน่ะสิไปต่อได้อีกบ่น่ะ
นั่นแหละปัญหาน่ะ
ไปยังไปแม่ ผู้เรียนมันหักนี่นี่ ดอกไม้
โอ้ยพี่แบมผู้ใดสิมาหมุนมาหา จังหวะไหนเลิกก็เลิกแต่หมุนมากกับหมุนยากผู้ใดสิมาหมุนมาหากอยู่นี่
เจ๊กแล้ว
เออให้ก็ว่าดิ
ไปเห็นไปว่ามันหักแล้ว
เออมันไปได้อีกบ่ล่ะนี่
นกมันมาจีบได้หรือเปล่า
ไก่ฮอดไปไม่ใช่นี่
บอกตามจบ โอ้ย
โอ้ยตาย
ไก่ฮอดยัง
ช่วยพานมาได้เบิ้งเอารถพี่น้อง
ไก่ฮอดยัง
จักไอ้ก่อนเอาใหม่เราอยู่ใส่บ่
เช้าอยากเถอะ
มันจะ อย่าลุกขึ้นดีๆเดี๋ยวไม่แท่งใส่
ลูก
เช้าอยากเถอะเว้ย
พอเลยเข้ามาแล้ว
น้องไม่อยู่ใส่น้องไม่อยู่หม้องไหน
อยู่มุมนี่เลยยุ่มกำแพงโรงงานนี่เหาะกันนี่
ไก่ฮอดยังไก่ฮอดยัง
ใส่ต้นมัน
เห็นบ่มุมกำแพงโรงงานนี่
ไป ยางลุยมันก็เดี๋ยวมา
ไป
อยากกินยากกว่านี้
<laughs> เศร้าอยากก่อนสิ
เอาซื้อเอาเตรียมมาไปจะหาปลา
โอ้คือเอาเสียมมาคือบ่เอามีดมา
เอาก็ตอนแรกบอกให้เอามีดเนาะ ว่าเอาเสียมก็ได้พะนะ
เอาเสียมมาสับน้ำใหม่เนาะ
เออ
ไม่
นะ
เนี่ย
มันจะบอกไงข่อยก็ไม่ทันเห็นก่อไผ่อยู่ คือท่านได้เห็นก่อไผ่อยู่
เออ ถ้ามันพ้นมังนี้แล้วรอด
รอดนี่คือมุดเอากันวะ
ทางเริ่มโล่งแล้วพี่น้องทางเริ่มโล่งแล้ว ทางเริ่มโล่งเริ่มโล่ง
แม่น
ทางเริ่มโล่งแล้ว
ไม่ใช่ยังกัดข่อยนี่
หมด
ยุงจนเขากัด
คือปวดวะ
อยู่ในป่าอย่างนี้มากัด
เตียนบ่วะ
หมดแล้วก็
เตียนเนี่ยนี่เนี่ย
เอาคือมาไกลเลยวะ
เจ้าตัวพับ
หมด
นี่ละพ้นมอง
เรียกหมด
เตียนบ่
นี่พ้นมองตาทางขาดนี่ เขาสิไปฮอดเลยแล้วเขาก็สิย่างน้ำมันสะพานปูน
ขออนุญาตเด้อ
อืดไป
เปิดตั้งมาเด้อ
เขาสิย่างสะพานปูนไปเลย
คือสีล่วงแล้วสีล่วงแล้ว
เอาแต่ล่าม
ฮอดแล้วพี่น้อง
ใส่ทรงไหมฮัน
ฮอดแล้ว
ก็ใช้อยู่
เอาใส่ดีๆ
ก็บ่
เดี๋ยวเขาสิแบน
ใช้
เอาขึ้นดีๆ
ใช้สิลงไปในน้ำเนี่ย
มาหอดแล้วครับ เขาบอกว่ากอบไงก่อห้าบ้าน ท่านก่อไผ่
เบิ่ง
มันก็ในเฮาบ้านอีหลีแหละ
ต้องได้ขามไปอีกนะ ต้องได้ขามน้ำไปอีก ข่อยบ่น่าเชื่อเจ้าเลยอีหลีบ่ข่อยบ่น่าเชื่อเจ้าเลยอีหลี
แต่มากันบ่มันมาแทงเชียนี่บ่เคยผิดหวังเชีย
น้ำก็บ่ได้มา
แต่มันลึกแน่
หิวน้ำ
ข่อยสิตายน้ำอยู่นี่จักหน่อยนี่
มันมีก่อเดียวป่ะ
แต่ว่าใช้บ่ฮู้เลยใช้วางไว้น้ำขังกำแพงเพราะมา
โอ้ยแต่ปีใดแล้วแต่ 2ปีที่แล้วพุ่น
ปีใดก็กินได้ปีใดก็กินได้
มันมีลุงชายมันมีก่อเดียวป่ะนี่
ฮะ มันมีอีกหลายกออยู่หลายพุ่น
อุ้ยห้างนกอันนั้นห้างนกอันนั้นเห็นมันน่ะที่มันเฮ็ดไอ้อันนี้เห็นบ่เบิ่งนั่น นั่นเห็นมันน่ะ
นกกระจาบ
ที่มันเฮ็ดอัน
นกขอดเอ้ย
โอ้
นั้น
นกยัง
หุ้ยเอาไปขายได้
เป็นพวงลงอ่ะ
นกกระจาบ
เออเอาไปขายไหนมันมี
เอาไปขายได้
ตาเจ้าคือแดงฮะ
อยู่
ฮะ
โอ้บักหลายเลย
ตาเจ้าคือแดงฮะ
มาอยู่เสียงกันจับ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 เป็นเส้นเมื่อกี้เสียงนกกัน
แดงแดง
แดงแดด <laughs> สาวใช่แดงแดด
นี่นะ โอ้พี่น้องบทสุดท้ายพอเฮามาแล้วเฮาก็สิบ่ได้น้องใหม่ดอก
ได้
สิได้ป่ะนี่เอาได้ป่ะนี่
ได้
บ่ได้มันขามบ่ก็บ่อยากให้ขามไปเจ้าแห่ง อันนี้แล้ว
ไม่มันมีก่อทั้งนี้ปะ
มันมีแต่อยู่นี่
มันมีทางข้ามอยู่อันหนึ่ง แต่มันเป็นคูลัดมาจังซี่นะ
น้ำมันท่วมมันแล้วนี่
แต่น้ำมันท่วมเฮาบ่ฮู้หม้องใดเฮาลอยลัดไปนี่ บ่มีงูดอก
ตากล้องไม่ไกลๆ
บ่มีงูดอกใครสิไปเองกัน
บ่
บ่ต้องไปลงไปดอก
ให้ขามบ่ให้ขาม
บ้าแต่เฮามา
บ่ให้ไปแล้วบ่เบิ่งน้ำแน่นั่น
แล้วเฮาบ่เอา
เอาคืนบ่
บ่
เอา
คันมาแล้วมัน
สุดท้าย
ท่านเจ้าตายน้ำผู้ใดสิลงไปเอา
ต้องได้
บ่ต้องลงบ่ต้องลง บ่ต้องลงบ่ต้องลง
มันบ่ได้แต่น้ำ
เดี๋ยวไปเบิ่งนะพี่
บ่ให้ลงเจ้าเบิ่งนั่นมันน้ำน่ะจะมีอีหยังแน่อยู่หั่นน่ะ
เออบ่ต้องไปบ่ต้องไป
จักเลิกบ่เลิกน่ะอยู่ในหั่น ข่อยบอกว่าบ่ให้ลงว่าซั่น
บ่ต้องไป
ใส่กางเกงอยู่สิมาเก่ง เบิ่งน้ำเนี่ยน่ะแต่มันมีอีหยังอยู่ในหั่นน่ะ
ล่ะครับ สุดท้าย
ไอ้หยังปรึกษาไพ่นี่
สุดท้ายก็บ่ได้
<laughs> เจ้า24โม4ใบยัง
ก็ปรึกษาไพ่นี่แหละ
สุดท้าย บ่ได้หน่อไม้ครับ
มาตั้ง5 กิโล
หาหมุนเข้ามากันนะครับผม
บัดสุดท้ายก่อไผ่กลางน้ำพุ่นน่ะ
บอกให้อยู่กลางน้ำติดลูกไส้ต้มครับพี่น้องเอาหน่อไม้ครับบ่ได้มันกระตากเอามา
ต้มก็ต้มกันคักโพด เบิ่งแล้วนะ แนวเราได้อีไสล่ะแนวเราได้
นี่
แล้วว่าก่อไผ่แล้วว่าหน่อไม้ว่าซั่นหญ้า
มันหยาดจังไดเด้อนี่
เฮ้ย
เฮ้ยที่โจกโปงอยู่นี่มันหน่อไม้มองได
น้อไม่เพกเด้
หญ้า บ่แม่นเพชร
เจ้าเอาย้อนมันทิ่ม
ผมอุตส่าห์เสียเราเคยตัดหน่อไม้ไปกินแต่ว่ามันบ่แม่นหน่อไม้ดอกขั้นเบ็ด
มันบ่แม่นมันบ่แม่น
แล้วตัดไปผมกินรอบนั่นน่ะผมก็เลยเสียเล่าว่าแล้วสิมีหน่อไม้อีหลี
บัดสุดท้าย
พอเขามาปุ๊บ ขูดอยู่กลางน้ำผุนกอเดียวโคโลเอาก็บ่ได้ <laughs> ตีลูกไส้ตัว
บัดที่นี่
ไอ้บ้า
คิดสภาพตอนย่างออกกลับออกไปเด้อบัดที่นี่
โอ้
แล้วมาที่นี่5 กิโลเลยที่ออกไปนี่
ตอนมากับเมื่อยพอแห้งแล้วขากลับไปบัดที่นี่โอ้
แล้วมาฮอดแล้วว่าเอาหลักฐานไปยืนยัน
ย มันเอาจังไหนมันอยู่กลางน้ำปัว
บุญมันอยู่กลางน้ำบุญ
เอาร้อยไปเอาเลยเนาะ
บ่เอา
โอ้
เบิ่งแนวน้ำเขียวปื้อๆอยู่พี่น้องเอ้ย
ตายมันน่าเสียแล้วเลย
เงินไหล
ครับสรุปแล้ว บ่ได้น้องไม่
ถือต้ม
ถือลุงไส้ต้ม
สรุปแล้วถือลุงชายต้ม พุ่นน่ะกอไผ่กอบักใหญ่นึงพุ่นน่ะเพิ่นว่า
เฮ้ย พ่อเด้อเฮาหูกันแค่3-4 คนนี่แหละเดี๋ยวไปบอกอยู่ร้านเด้อ
บ่ 3-4 คนแล้วคนเบิ่งเงินแห่นเป็นแสน
คุณ
ฮะ
คนเบิ่งเงินแห่นเป็นแสนเป็นล้าน
มาได้เป็นแสน เจ้าบ่าวเหมือน3-4 คนได้ยังไง
เดี๋ยวไปบอกอยู่ร้านเด้อไอ้เขา
บ่บอกจังไดเขาถามเขากันไปเอาตัว
เขาเบิ้งเขาใส่หน่อไม้เขาอีถามไหม
เอ้ยตายกู
เจ้าเสียยังไป
ถือต้ม บ่น่าเชื่อเราแต่แรกอีหลี ยางมาหากิโลหมุนป่าหมุนดงพี่น้อง
โอ้ข่อยละเมื่อย ข่อยเมื่อยใจแล้ว
เบิ่งปลาเลยเนี่ย
หิวน้ำก็หิวบ่ได้เอาน้ำมา
เออ
ให้ปลาเบิ่งโลดเลยมันหกหรือหยัง
เอาละครับพี่น้อง
เอา เดี๋ยวพวกเฮาขอ
ยังไงก็ซอยคอมเมนต์ได้เด้อ เบิ่งโหลดเบิ่งลูกไส้ตัวบ่ข่อย
ครับผม
ต่อจากนี้ก็ขอเก็บกำลังย่างกลับ
แต่ขอปิดฉากชั้นนี้เพราะมันต้องเดินทางอีกไกล ครับผมสวัสดีครับ
โอ้
ต้มกับต้มกันโพด
โอ้ ตัวฮักโคตร